สวัสดีครับ วันนี้ช่างบอสลำลูกกามารีวิวผลงานงานติดตั้งนะครับ วันนี้ติดตั้งปั๊มน้ำฮิตาชิหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ เป็นรุ่นใหม่ ติดตั้งปั๊มและแท้งตัวใหม่นะครับ แท้งน้ำเป็นของ ดอส นะครับ เดินระบบเป็นปั๊มน้ำสี่ระบบนะครับ สามารถดูดตรง ดูดจากแท้ง ดูดจากประปาเข้าแท้งได้นะครับ ใช้ท่อของเสือนะครับ ใช้วาล์วของ เอส ซี จี นะครับ สนใจงานติดตั้งปั๊มน้ำแท้งน้ำโทรได้นะครับ ช่างบอสลำลูกกานะครับ งานติดตั้งก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ สวยไม่สวยขึ้นอยู่กับลักษณะของหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ